สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำก็พารถทำเงินทำงานมาให้ลูกค้าดูอีกนะคะ วันนี้น้องน้ำพาคันนี้มาเลยนะคะ Toyota ตอนเดียวตู้ทึบนะคะ หน้าหมูป่าปีใหม่ไม่น้อยปี 2021 ไม่เพียง 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นไปชมกันเลย ยนชมด้านหน้ากันเลย ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเขี้ยวหมูป่านั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น 2.4J ธรรมดานะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับล้อแม็กเวลคู่หน้านะคะ อันนี้เราตกแต่งให้เพิ่มเติมนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านข้างแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว J นะคะ กระจกด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ อื่นๆนะคะ 90-95% เลยนะคะ ในส่วนของสีรถตัวรถนะคะ และนะคะล้อคู่หลังนะคะ ก็เป็นล้อบรรทุกยางมิชลินนั่นเองนะคะ ในส่วนของตู้ทึบนะคะ สูง2 เมตร 10นะคะ ติดตั้งให้ใหม่ตู้ใหม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจดทะเบียนลงเล่มพร้อมวิ่งงานแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลังอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เรายังตกแต่งมาพร้อมกับเหล็กค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะคะเธอไปดูด้านล่างกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของแหนบนะคะ ก็จะเป็นแหนบเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ สามารถบรรทุกได้แบบรถตู้ทึบขนาดมาตรฐานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้อ่ะถัดมาดูเรื่อยๆรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะล้อหลังเหมือนที่บอกนะคะ ได้ยางมิชลิน XCD2 นะคะล้อบรรทุกมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในนะคะ อ่ะนี่จะเปิดวาบเข้ามานะคะ ในส่วนของภายในรถนะคะ คันนี้ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้มาในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะนี่จะ ด้านหน้านะคะ เครื่องเสียงนะคะ เป็นระบบสัมผัสเรียบร้อยนะคะอ่างน้ำให้ดูเลขไมล์สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เหมือนที่บอกนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยไมล์ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ระบบเครื่องเสียงนะคะคันนี้รุ่นนี้เป็นหน้าจอสัมผัส อ่ะ นี่จะทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆ ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะคะ เบาะก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสะอาดสะอ้านนะคะ คนขับสามารถปรับเบาะนะคะ แล้วก็นอนเวลาพักรถได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีพนักกั้นกลางนั่นเองนะคะ เรียกว่าสะดวกสบายพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ อ่ะใครๆทำไมก็ชอบดึงกันจังเลยนะคะ ตรงนี้น้องน้ำดึงให้ดูเลยนะคะ จุดสำคัญทำไมเราต้องดึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดิมๆจากโรงงานของเขาสังเกตได้เลยนะคะเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ อะไร เขาเรียกว่า3แผ่นนะคะ อันนี้แล้วก็โรงงานเขาก็จะหนีบมาให้เรียบร้อยนะคะ ร่องรอยนี้นะคะ เดิมๆมีมาจากโรงงานนะคะ ที่เขาเช็คกันว่าเป็นรถเดิมๆหรือเปล่านะคะ ถ้ามีครบมาจากโรงงานแบบนี้แสดงว่าเราไม่ได้แก้ไขไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ดัดแปลงแน่นอนนะคะ รถเดิมๆค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2.4J นั่นเองนะคะ เครื่อง 2004 นะคะคันนี้นะคะ เครื่องเดิมๆเหมือนที่บอกเลยนะคะคันน่งคันหน้านะคะ รหัสคานสติกเกอร์นะคะ มีอยู่ให้ครบแผ่นเพจนะคะ ทุกตัวอักษรนะคะ ทุกตัวเลขนะคะ ก็ยังมีให้ครบนะคะ เรียกว่าเดิมๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำเปิดให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เสียงเครื่องเสียงสายพานต่างๆนะคะ แล้วก็ ฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงของเขาก็ยังเป็น โลโก้โตโยต้าอยู่เหมือนเดิมนะคะ แผงกันความร้อนก็มีนะคะ เม็ดกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ร่องรอยนะคะ ทุกส่วนน็อตทุกจุดนะคะ เรียกว่าคันนี้เดิมๆทั้งคันแน่นอนค่ะ โตโยต้าตอนเดียวตู้ทึบนะคะ ตู้สูง2เมตร10 ปี 2021 เครื่อง 2.4J มาพร้อมกับล้อแม็กเวลคู่หน้านะคะ แล้วล้อหลังเป็นล้อบรรทุกตู้ติดตั้งให้ใหม่ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย น้องน้ำขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รีบโทรมาจัดจองกับน้องน้ำได้เลยที่เบอร์ 0950304555 จองวันนี้เพียง 999 บาท รับส่วนลดทันที 5,000 บาท